ครับเชิญสามเก้าครับอ่าวันนี้เป็นคลิปเปิดตัวกับ StarCraft ในนี้เป็นเวอร์ชันไซไทยที่ใช่ครับผมเวอร์ชันของคนเสียที่ ผม เอ่อคนเวอร์ชันสี่ที่ผมไม่อยากซื้อครับผมเกมคีย์แพงน่าดูนะ อยากได้ครับจะได้เออเล่นเรื่องด้วยเล่นเล่นบทเรื่องด้วย ผมไม่ครับผมก็เลยไปลองโหลดมาเล่น เนื้อเรื่องให้จบก่อนครับได้ซึมซับเนื้อเรื่องนะ ตัวในภาพ ถ้าสามารถซื้อได้ครับถ้าสามารถ ซื้อได้ก็ ก็มีตังค์ซื้อได้นะ โอ้จะมาแคสเรื่องกันครับวันนี้เรามา มาเก็ตตับบอทอีกก่อนครับผมเพราะว่าตอนนี้ คือวันนี้ผมได้เซิร์ฟอเมริกาอยู่นะตอนนี้ผมกลับเซิร์ฟเอเชียครับเพราะว่าเซิร์ฟเอเชียผมเล่นกับบอทนะ นี่คือบอทครับผมผมซื้อผมไม่ไว้คือดับน้ำผมก็ เป็นเรื่องถือว่าเป็นเรื่องดีครับผม เรื่องอะไรนะเอาอะยับเลยบอท ได้กับคนนึงนะครับ อืม เขาเก่งจริงเลยผมเก่งขนาดนี้โอเคครับมาเรื่องเลยครับ มีเสียงแทรกในป้ายขออภัยครับผมพอดีว่า เพราะเกมนี้ก็นะกินสเปคอย่างนี้ก็ดีครับผมนี่นี่ถึงกินมากก็ เอาให้ขึ้นดับบ้านครับผมอาจจะผมจะเปิดพัดลมไว้นะ จะพัดลมดูดอากาศเนี่ยครับทำให้เครื่องเย็นลงนะครับผม จริงๆนะถ้าถ้าไม่มีเจ้าเนี่ยนะโหผมผมดับตอนเล่นเว็บฟิวเนี่ยผมตอบไปสามชั่วโมงอ่ะไม่ฟิวแค่สองสิบทีไม่มีเลยมีเจ้าพัดลมดูดอากาศเนี่ยนะ เจ็บไม่ได้เลย ไม่ใช่เครื่องดับเลยเครื่องเครื่องมันดับทีอ่ะนี่คงจะที่บ้านไม่อะไรนะ นี่ผมเพื่อความเป็นผมเองผมเลยต้องเป็นปรับภาพนิดนึงครับผมปรับภาพกับสิบภาพเองนะ เป็นภาพดูการ์ตูนนิดนึงครับผมผมไม่กล้าปรับเป็น สาม ดี โมเดลไว้ผมมันกระตุกอ่ะ เอ๊ะลองปรับดูเลยเดี๋ยวผมจะปรับเป็น สาม ดี โมเดลดูนะครับ ถ้าไม่กระตุก สาม ดี นะ เอ มีไฮ ดีโอ เอาระดับมีเดียมการดูแล้วนะ ถ้ามันกระตุก เอ๊ก็ไม่อะเอ๊มีอะไรไหมปะ อ๋อจริงแล้วถ้า เออภาพตัวนั้นขึ้นแล้ว เพราะถ้า บางครั้งว่ามันเป็นเกมละมันเป็นเกมใช้เซิร์ฟเวอร์เล่นด้วย ผมเป็นสายแบบเน้นเบลลี่ ครับ จริงผมก็ลืมนึกกันนะว่าเออถ้าเป็นแคสเกมเรารักมากๆอะ ก็ไม่ใช่แค่นั้นเหมือนมาโชว์เล่นเฉยโชว์กันเล่นเฉย โอ้ยลืมว่าหลอด อืมพูดมากเกินจนลืมว่าหลอด เอาเก็บแร่ขั้นต้นซะ ไปแก๊สแก๊ส แร่แก๊สโอ้ย ซื้อเปล่าเดี๋ยวผมฮอตคีย์ห้องห้องสุดแล้วนะ ตัวนี้ก็พอได้นะครับ แต่ผมจะต้องเอา swimming pool ละ เอ๊ะจะแบบเรียกว่าอะไรนะ เออ swimming pool โอ้ สองร้อยนะครับสองร้อยภาษาตัวนี้นะผมต้องการตัวนี้ก่อนเพื่อจะไปปวดบอร์ดก่อน ถ้าเรื่องคนผมเล่นสายผมเล่นกับบอร์ดผมยังไม่ค่อยได้ผลมากแต่ความรับฮาร์ด คือ แต่ว่าแค่เขาแบบฮาร์ดผมจะต้อง พักงานพัชชากับมันเลยอะ รับสอะไรกับเนี่ยว้ายบนบ้านจนเรืออีกอะ เดี๋ยวค่อยดูผมจะได้อัปเกรดนะครับ เดี๋ยวข้อสี่ ถ้าเป็นพวกโฟโต้สน่าจะไหวนะครับผม เอ้ก็อันนี้มันเล่นกันที่ดูเฉยผมเพราะว่าผม ไว้ก็เจ้านี่ ไว้หนึ่งไว้อีกไว้หนึ่งแค่นี้ โอเค Zerg เหมือนกันอีกแล้ว อันก่อนก็ Zerg นะ เป็นการผสม ทรัพยากรไว้ครับไว้ภาษาควีนะ แล้วก็นี่แหละครับ Zergling ผู้น่ารักของพวกเรา หรือของแฟนๆ Zerg นะครับ เราก็เคลียร์พวกเพื่อนมาแล้วคิดสาขาโซ่นะ อืม โอ้ ทุกทีเลยอะอะไรกัน ไหนผมลอง Zergling ไปเช็คบอทหน่อยนะว่ามัน อย่างเงี้ยก็ทำผมแย่มาเยอะนะครับผม เนี่ยไม่ลืมแล้วหนึ่ง ลบลูกหน้าสองตัว ผมลืมมี supply block พี่เลยเซ เก็บฐานที่ อ้าวเฮ้ยอ๋อใช่ นี่ผม Zergling สี่ตัวเอามาป่วนพรอ่าอ่า ปลาหมดเกลี้ยง ผมต้องการโชคลบ เท่าไหร่ร้อยห้าสิบโอเคขุดต่อกัน
ไอ้ดื้อ เลอะไปหมดแล้วนะไอ้ดื้อนะ ให้ย่าต้องไปกิน
ไปปวนมันต่อกันดีไหมอ่ะ แน่ใจอ่ะไม่ใช่สุด เอ้าเดี๋ยวโอ้ แก๊สเริ่มนั่นละ โอเคจุดพับแก๊สชั่วคราวระยะหนึ่งพอ เราจะใส่เบลิ่งไม่เอาละ ไฟไม่คอมพาร์อีก ไฮด้าดีกว่า เฮ้ยเต็มแล้วมั้ง วิน ได้มันหนีไม่ได้ มาสเกลผิดที่แล้ว เอ้าก็ถูกที่นะ หนึ่งสเกลผิดเวลาแล้ว โอเคพวกแกจงถอยมาได้นะรู้ไงตามไม่ทัน ลองเคาะก่อนนะครับ ไม่ได้อะไรกัน เออ ลองไว้สองแล้วกัน คือวิ่งอยู่ ปล่อยนี้มา เฮ้ยอะไรกัน ทีพูดเยอะกว่า มั้ง เดี๋ยวความแรกผมขอโทษนะ ผมเอาเดินดีแล้ว โอเคเล่นสายโปรดผมดีกว่าคือเป็น โอเคมีการดี เฟรมเด็กกำลังดีครับ หนึ่งได้ใช่ไหม เยี่ยมต่อไปก็ ตามเลยครับ โอเค ให้ได้ อืมเกือบไปแล้ว อ้าวสามารถเล่นตัวบินให้ตอนนี้ ตีทุกอย่างรู้สึกเล่นตัวบิน อ้าวเอ๊ะ อ้าวผมสร้างผิดพอย โอ้โหกดที่ผิดผมก็ไม่เข้าโอ้โห อะไรคิดทำไมโอ้ไม่ใช่ เอามา ผมมาตอนนี้ อืมไม่ผิด มาเก็บไฮด้าครับ เอ้ยไฮด้าไฮด้าอันนี้นี่ เออไอแค่บวกหนึ่งใช่อันนี้ก็อัพสปีดเฮดีงั้นอัพเสียสองเลย <laughs> อืม เอ้ยไม่ใช่ ใส่โปรดหน่อย การออกเสียงไป งานนี้เขาจะหูจะคิดฮะ อ๋อมาแล้วมาแล้ว นี่หนึ่งในป้อมการผมชอบมากของ Zerg ครับ อ่าลงไปเลย Evolution เอ๊ะผมจะเอานี่แหละไปถ่ายบ้านมัน นี่ผมชอบสร้างค้างไว้แล้วก็เลย ยิงทิ้งเลย อะไร เมก้าผมมีน้อยเกิน เฮ้ยมาฝั่งซื้อ โอ้ยผมมันหมดแล้วนะอะไร ผมสร้างแล้วอะไรวะโอ้วีเอสโอ้ยเดี๋ยว ไม่ทำนี้สนาลืมหมดเลย เดี๋ยวมันเต็มนี่แหละ เอ๊ะโอ้ยังไม่อีกตัวบินอ๋อมันเป็น อ๋อแลกกระดาษมาเลย ไป เออ ลามัน ให้สุด เดี๋ยวผมจะกวาดล้างมาละ เอ้ยทำไงอะ เอ๊ะผมสั่งอะไรผิดใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ดิโอ้เสียทีสิครับขอร้อง ได้รัวเลยฮะ อีก จะบุกเอากองส่วนนี้บุกละ เอาอะไรดีเนี่ย นี่ฟ้าผมมันจะเต็มละ ก็คือเวลาอัพละ อ่าเต็มละ ถ้าผมว่าคอมมาความถามที่แค่ตรงนี้ครับ พอแล้ว ผมก็จะ โอ้เพียบเลย ถอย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 ก่อน ถอยมาถอยมา มาก่อนต้องมาก่อน ไม่เสียหาย
หกเก้าเก้า
ไม่ใช่เขาพูดให้ฟัง
อ๋อ เนี่ยเขาส่ง
ว่าว่าของของ ที โอ ที ทุกวันนี้ก็เสียอยู่หกร้อยเก้าสิบห้าบาท
เนี่ยเขาส่งมาให้แล้ว แต่ตอนแรกกันแล้วว่าจะ เขาบอกตอนแรกเนี่ยให้นี่ให้เราปริ้นมาเขียนแล้วก็สแกนส่งมาให้เขา
อืม
แล้วก็เมลตัวจริงตามมาทีแรกแล้วก็ส่งจดหมาย ตัวจริงตามมาทีหลัง
ตามไป อ่าแล้ว
ขี้เกียจไงวุ่นวาย
เอาไปตัวเนี้ย
ไม่วุ่นวาย
แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างๆเลยเนี่ย
อ๋อไอ้กสทตรงนั้นเหรอ
อืม
มาหาสู้นะสู้นะ
เนี่ยวุ่นวาย
เยอะกว่านะ
ไม่ต้องเอาโมเมลตามขี้เกียจ
เอาแล้วหนูแวะไปทันเหรอ
ว่าสวยเอาไฮด้าเหรอเนี่ย
ช้าเนี่ยทางไม่ทันเนี่ย
บ่ายมีสอนปะล่ะ
แวบเนี่ย มีบ่ายสองนู่นเนี่ย
อ๋อบ่ายสองสอนช่วงเช้าเสร็จก็ไปดิก็รถยนต์ไปพรุ่งเนี้ย
เนี่ยหกแล้วก็สี่ที่เขาใส่แพ็กเกจมาให้แล้วเนี่ยแล้วก็สี่
อ๋อเออหกร้อยเก้าสิบเองก็แวะอีกเท่าไหร่ตีซะเจ็ดร้อยเจ็ดเจ็ดสิบ
เว้นค่าอุปกรณ์เว้นค่าติดตั้งเว้นค่าลงทะเบียน
ห้าสิบ ก็ตีซะเจ็ดร้อยสี่สิบบาท
ความฮาร์ดผมก็สู้ความฮาร์ดได้แล้ว
เว้นค่าเช่าอุปกรณ์เว้นค่าผู้สายเนี่ย
อืม
เว้นค่าตั้งเท่าไหร่ที่เป็นเว้นเนี่ย
ทั้งเยอะ เออก็
เออไอ้ช่างคนนี้มัน
ก็เจ็ดร้อยห้าสิบเอง
ไอ้ช่างคนนี้มันคุยได้เสือพี่
ถ้าผมก็จะตีไปดู
เออ
ไปคุยกันนะเขาบอกว่าเขาบอก
อ๋อ ชื่ออะไรมีเบอร์เขาเปล่า
มีเขาบอกถ้าเกิดสมมติเนี่ยไอ้นี่ถ้าเกิดไอ้นี่ของเราใช้ไม่ได้อะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ยืมของเขาก่อนแป๊บๆแล้วก็ให้เราไปซื้อมาแบบมาเซ็นให้
เออ อืม อืม อ๋อเอ้ยแต่เขาว่าน่าจะใช้ได้ ใช้ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ลืม แต่มันน่าจะเป็นบิดได้เราเตอร์แบบนี้มันน่าจะเป็นบิดได้หมด
ได้ได้ ได้หมดแหละ
นี่นี่มันนี่มันจะมีเจมาเอะตรงนี้เนี่ย
คือไง
เขาบอกว่า <coughs> ไฟเบอร์
ยกเว้นค่าคู่สายสู่สัญญาณไร้สาย
เนี่ยไฟเบอร์เนี่ยในระยะสามร้อยเมตรเนี่ย
มูลค่าห้าพันอ่า
หากระยะเดินสายเกินสามร้อยเมตรผู้โดยสารต้องเสียค่าเพิ่มเนี่ยเมตรละยี่สิบบาท
ไปเลย
อ๋อ
เห็นไหมแต่ไอ้คนเขาบอกว่า มันได้แหละเขาบอกว่าเกินนิดหน่อยมันก็ประมาณเกินประมาณแปดร้อยเมตร
เอาตัวนี้ฮะ
นี่ไง copper อ๋อ copper ห้าร้อยเหรอ
ว่ามันเกินประมาณร้อยเมตรนะ
เฟิร์ลิงก็ได้
อืม
ถ้าร้อยเมตรก็เสียเท่าไหร่สองพัน
ถ้าตอนนี้ชนะได้แน่ผมมั่นใจ
อืม
ใช่ไหมเราไม่ได้บันทึกเสียงพูดเขาไว้เราไว้นี่ไม่ได้หรอกตอนที่เขาเล่นขึ้นมา
เพราะงั้นหนูต้องไปคุยเลย ว่าติดตั้งฟรีนะไม่เสีย
ช่างช่างเขาบอกว่าได้นะแต่เขาจะพูดอีก เขาบอกว่าเขาบอกว่าได้ก็คือได้
เพราะผมว่าผมไม่ขายแน่เลย
เออ
การเสริมมาแล้ว
ไม่เสียเพิ่มนะไม่ต้องเสียค่าสายถ้าเสียค่าสายก็ยังไม่ต้องเอา
เอาดิ
ต้องสองพัน
จ่ายสองพันเลย มาทนใช้ไม่เพื่ออยู่ทำไม
โอ้ ก็ไปคุยไปคุยเอาไปคุยเอา
อีกอย่างสองพันถูกกว่าทูทีพ่อเยอะทูทีพ่อเท่าไหร่ สี่พันแถมที่เสียสองพันก็ไม่เอา
ก็เอาไปสิจะเอาก็เอาไปไม่ว่าอะไรนี่
เอาสี่พัน
มันมีกี่ตัวนะครับ
เขาช่างก็บอกไม่เสียเขาบอกว่าบ้านอยู่พื้นที่เขาบอกว่า
เออ
สัมพันธ์วิทย์ติดอยู่
โอ้โห
อ๋อสัมผัสที่ติดของแพท
นี่เลย ไม่ได้ชนะ
แสดงว่าพ่วงของของ
ไม่รู้
สัมพันธ์วิทย์มา
ผมเลยนะแล้ว
เขาบอกนี่ก็มีข้างหน้าบ้านอ่ะเนี่ยแต่มันลากเข้ามาไม่ได้มันไม่มีเสาไฟ
มันมีมันมีถนน
ถ้ามีเสาไฟก็ลากเข้ามาได้เนี่ยก็อยู่แค่หน้าบ้านเราเอง
อืม
ถ้ามีเสาไฟเขาก็ลากมาได้เลย เซก็บอกพาดมาเลยใต้ดินมาเลย เขาก็ขำ ก็พาดมาเลยเนี่ยพาดมาเลยใต้ดินมาแล้วก็มาขึ้นเสาเนี่ยก็มา
อืม เอาได้นะ
เออ
ก็ลงใต้ดินไป
ปกติไฟเบอร์มันต้องลงใต้ดินอยู่แล้วด้วยสายไฟเบอร์สายไฟเบอร์ลงใต้ดินงานใครก็มีประเทศไทยเนี่ยพาดเสาไฟฟ้า
ก็ใช่ไง
ใช่ป่ะเดิน
มันลงทุนเยอะ
เดินเข้าในหมู่บ้านเนี่ยแล้วพอนี้ก็ลงดินไปนิดเดียวเองเนี่ยลงไล่มาเรื่อยๆแล้วก็มาขึ้นลงนี้ โอ้โหแค่นี้เอง เพื่อเทียเพื่อมันก็มาทางนู้น เกินอ่ะ
โอ้ ยโซแล้วตีตีแล้ว
ร้อยแต่เกินก็เยอะ ก็จากปากซอยอยู่กับเตี้ยเลยปากซอยปากซอยเลยนะปากซอยเข้า
โอ้ยไม่สนใจอีกมานานแล้ว
เข้ามาบ้านเรามันสี่ร้อยมันประมาณสี่ร้อยเมตร
ประมาณสี่ร้อยเมตร
แต่สัมพันธ์วิทย์ก็น่าจะใกล้ๆกันนั่นแหละ
โอ้ยรัวแล้ว
ก็พอกันสี่ร้อย
สี่ร้อยน่าจะเกินประมาณร้อยนี่คิดคำนวณไป
ไงพวกเยอะกว่า
แต่เขาบอกมันไม่เป็นไรนี่ใช่ไหมเอออ่ะ
โอเคครับอดจีๆนะ
แต่ช่างเขาการันตีเขาพูดแล้วเขาบอกว่าอ่ะผมรับปากว่าติดได้เขาบอกผมรับปากว่าติดได้
อ่าโอเคอ่าติดได้ก็ติดได้ไม่ติดได้มันจ่ายเงินเพิ่มไม่ใช่นะเขาบอก
พูดแล้วว่าแล้วจ่ายเงินเพิ่มเท่าไหร่ถามนี้เลยเขาบอก
ไม่เพิ่ม
ไม่ไม่ไม่ได้ถามว่าไอ้นี่นะไม่ได้ถามว่าต้องเพิ่มไหมถามว่าจ่ายเพิ่มเท่าไหร่เลยเขาบอกว่าโอ้ไม่ไม่ต้องเพิ่มครับบ้านพี่อยู่ในระยะ
อ่าโอเคจบ
ก็ขอเป็นเจ็ตเลยของจีจี
อยู่ในระยะก็ติดเลย
อันนี้คือแสดงว่าเขาผมจะแพ้แล้วครับ
ก็ไปจ่ายเพิ่มอีกห้าสิบบาทเอง
งั้นผมก็เพย์โทรผ่านไม่ได้นะ
เปลี่ยนค่ายด้วย work ก็ได้
จีจีกันเลยครับผม
work ตรงที่เปลี่ยนค่ายไม่ได้ work ตรงนั้นหรอก
นะครับ
ไม่ใช่ก็
เย้คลิปแรกเราไปได้สวยเพราะว่าชนะดู
จ่ายเพิ่มต่าง ร้อยห้าสิบ
อะไรแล้วห้าสิบยาวอีกเลย
กราฟหน่อย เฮ้ยชนะเข้ามาได้แล้วอ่า ก็ขอปิดนะครับผมโอเคโอเคกลับเมนูเลยครับผม
ไม่เห็นตั้งได้เลย ที พี Server ได้
ตรงตรงสัญญาณตั้งได้ที่งานพ่อไอ้สองยังตั้งเลย
โอเคนี่ครับ เออ
ก็เราเตอร์เหมือนกัน
ดูกราฟหน่อยนะ ครับ นี่ก็ เพราะสภาพมันสมมติคือมันมีที่แต่ว่าเรา ใช้เวลาทำนี่ไป นาทีแรกครับทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างครับ อืม คือผมเซฟเพไม่ได้นะคุณบอลมาเซฟไปเนี่ย นะครับ ตอนตอนแรกผม นะครับได้เปรียบนะ มีอะไรบ้าง เอ้ก็ถึงละครแบบวิหาแล้วถ้าผมแบกได้ผมจะไปเล่นกับคนดูจะไหมเนี่ยน่าสนถ้าถึงวิหาได้ร้อยหกสตาร์นะ ในถ้ามีเล่นคนก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ